ข่าวดีล่าสุดวันนี้ 3 พฤศจิกายน 63 ในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดภูเก็ต นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ออกมาเปิดเผยสำหรับผลการประชุมว่า โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการผลผลิตผู้ปลูกข้าวสำหรับปี 63/64 จะเริ่มเดือนพฤศจิกายน 63 เพื่อลดต้นทุนการผลิต และช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพข้าว โดยในช่วงแรกจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรในรอบแรก อัตราไร่ละ 500 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือสูงสุดรับที่ 10,000 บาทค่ะ และอีก 500 บาท จะจ่ายในช่วงถัดไป เพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไปค่ะ สำหรับรายละเอียดในที่ประชุม รับฟังเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
จัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 นะคะ ซึ่งก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตรในอัตราไร่ละ 500 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยขออนุมัติวงเงินจ่ายขาดที่ 28,046 ล้านบาทค่ะ สำหรับการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางรัฐบาลได้จ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรไปแล้ว 1,102,000 ครัวเรือนนะคะจำนวนเงิน 19,406 ล้านบาทค่ะ สำหรับในการประกันรายได้ครั้งนี้ก็จะใช้เกณฑ์เดียวกับรอบที่แล้วนะคะ รายละเอียดก็คือเป็นการชดเชยจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวในราคาความณราคาความชื้นไม่เกิน15%ดังนี้นะคะ ประกันรายได้พืชข้าว 5 ชนิดค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้ที่ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ประกันรายได้ที่ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าที่ราคา 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีที่ราคา 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวที่ราคา 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนะคะ เกษตรกรที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินประกันรายได้ตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ก็คือรอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 2563 ยกเว้นภาคใต้ ภาคใต้ก็จะระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วงเงินงบประมาณนะคะ กระทรวงพาณิชย์ขอรับจัดสรรวงเงินจ่ายขาดเบื้องต้น เป็นเงิน 18,096 ล้านบาทค่ะ
โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพของการผลิตข้าว
ครับ
คือเราต้องการให้ชาวนาผลิตข้าวที่มีคุณภาพนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพข้าวนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีโครงการนี้เพื่อ เขาจะได้ไปปรับปรุงพันธุ์เพื่อจะได้มีการดูแลคุณภาพข้าวให้ดีอย่างนี้ต่างๆนะคะ
ครับ
อันนี้ แล้วก็ให้มีการลดต้นทุนการผลิตเหล่านี้ค่ะ เพื่อ เสริมสมรรถนะให้ประสิทธิภาพมี ในการผลิตข้าวอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็อนุมัติเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ ไร่ละ 1,000 บาทนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 20 ไร่ ใครมี 5 ไร่ก็คูณไปเลยไป แต่ การอนุมัติในคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ เป็นการอนุมัตินะคะ
ครับ
ก็คือรอบแรก เบื้องต้นแปลว่าปีงบประมาณ
อืม
63/64
ครับ นั่นหมายความว่าวันนี้
500 บาทแปล
ที่ฟังแถลงเนี่ยก็คือว่า500บาทนี่คือเอาไปก่อน500อีก500เดี๋ยวกำลังจะตามมาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะอีก 500มาเฟส2 ค่ะ
ครับ
ในโครงการเดียวกันนี้ค่ะเพียงแต่โดยหลักการเนี่ยโครงการนี้ผ่านแล้วถือว่าผ่านแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่างบประมาณเฟสแรกเนี้ยเอาไปก่อน500นะคะดังนั้นก็จะค้างอยู่อีก500นะคะ
อืม
เมื่องบประมาณเฟสที่2ผ่านอีกนะคะ ก็ถึงจะได้อีกที่เหลือใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเกษตรกรชาวนา ก็ได้มีการลงทะเบียนตามที่มีการลงไว้นั้นนะแล้ว
ครับ
ค่ะมีตัวชื่อมีตัวตนมีรายชื่อมีบัญชีธกสเรียบร้อยหมดแล้วใช่
ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว
ไม่งงเกษตรกรไม่งงนะคะชาวนาเขาก็ไม่งง
ครับ
ก็คือ อนุมัติโครงการนี้นะคะ แต่ว่าได้ 2เฟสก็คือได้ทีละครึ่งก็คือใช่ค่ะ
ครับ ได้สองเฟส
ก็คือ
อ่ะหลายคน
มัน จะต้องอยู่ภายใต้งบประมาณด้วยค่ะ
ใช่ครับ
โดยการบริหารจัดการงบประมาณของกระทรวงการคลังเขาจะต้องไม่ให้ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ครับครับนี่แหละฮะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกฟังแล้วตกใจนึกว่า1,000เนี่ยเหลือแค่500จริงๆคือ500เอาไปก่อนอีก500ต้องรอเฟสที่2จะตามมา
ใช่ ใช่ค่ะเฟสที่2ของเงินงบประมาณเข้า
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าการบริหารจัดการงบประมาณของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราก็จะต้องดูจากกฎหมายด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะต้องไม่ผิดกฎหมายการใช้งบประมาณด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยว มันจะมีพรบ
อ่าใช่ใช่
การเงินการคลังนะที่กำกับอยู่ด้วยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็แต่หลักการเนี่ยอนุมัติผ่านมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ท่านจุรินทร์นำเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินะคะ
ครับ
จนกระทั่งมีการผลักดันนะคะเข้าสู่หมวดของคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ที่คุยกับคุณอนุวัฒน์
ใช่ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 2 สัปดาห์ที่แล้วใช่ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยอันนั้นก็คือเรารอค่ะที่คือไอ้เรื่องที่เรารอก็คือรอการความคิดเห็นจากกระทรวงการคลังเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
รวมทั้งสำนักงบประมาณเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนดูในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งงบประมาณที่มีด้วยนะคะแล้วก็จะต้องดูโครงการงบประมาณที่จะต้องดูแลราษฎรกลุ่มอื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรอย่างนี้เป็นต้นดังนั้น
ครับ ครับ
วิธีการบริหารจัดการงบประมาณนะคะก็คืออนุมัติแต่ว่า วิธีการจ่ายเงินจ่าย2เฟสค่ะ
ครับครับทีนี้มีคนถามมาเยอะเลยครับว่า ตอนนี้เกษตรกรจะทำยังไงครับถ้าอยากจะได้500หรือว่าไปติดต่อเกษตรอำเภอหรือว่าต้องไปติดต่อยังไงครับ
ปัจจุบันนี้เกษตรกรที่เป็นชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะเขาขึ้นทะเบียนอยู่แล้วกับเกษตรอำเภอเขาเรียกว่ากรมที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือ
ครับ กรมส่งเสริมการเกษตร
กรมส่งเสริมใช่ค่ะกรมส่งเสริมก็จะมีเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนะคะคนที่รู้เรื่องตรงนี้โปรโมเตอร์ในพื้นที่ก็คือเกษตรตำบลเกษตรอำเภอที่อยู่ในพื้นที่จะเป็นผู้รับลงทะเบียนนะคะและคนที่พอลงทะเบียนเสร็จแล้วคนที่เกี่ยวข้องอีกก็คือธกสเจ้าหน้าที่ธกสจะรู้หมดบางทีรู้เยอะกว่าอีกนะคะก็คือเพราะว่าอะไรเพราะธกสคือปลายทางในการจ่ายเงินเมื่อโครงการอนุมัติตอนขั้นตอนการจ่ายนะคะเกษตรกรทุกคนจะผูกบัญชีไว้กับธกสทั้งหมดแล้วเงินจะออกจากธนาคารธกสบัญชีใครบัญชีมัน
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
เข้าไปเลยปึ้ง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 นะคะ
ครับครับนี่นะฮะยังไงก็ให้เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรติดต่อกับเกษตรอำเภอนะฮะจะได้รู้ว่าเงินออกเมื่อไหร่เงินมาเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ให้สบายใจไว้ก่อนว่าครมอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ